สวัสดีจ้า พ้อกับแม่อนงค์คนรักป่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ในวันที่ 10 ธันวา 2568 เนาะจ้ะ มื้อนี้แม่อนงค์ก็พาเข้าป่าคือเก่าละจ้ะ ไปติดตามกันเบิ่งจ้าว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็มาตามหาเห็ดก่อละจ้ะ ตามกันเลยจ้า องนกจ้าพี่น้อง โอ้ย มดคัน เพิ่นแสบบ่ เพิ่นกินคักแท้มดคันก็เลย แดงหลังซ้ำจ้าพี่น้อง วันนี้ก็พอแล้วจ้า เห็ดก่อแดงแกงหวาน สองดอกสวยๆเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ สวยๆจ้า เอาอีกจ้า ดอกหนึ่งจ้า สวยๆเลยจ้า เอาอีกจ้าพี่น้อง ดอกสวยๆเลย กำลังเฮ็ดตุปุอยู่ กุ้งกุพอดีเลย สวยงามมาก หลังแหล่จ้าพี่น้องจ้า ตุมๆไปเลย สอง สาม ทางนี้อีก สี่ สี่ดอก หลังแหล่ออกใหม่ เอาอีกจ้าพี่น้องจ้า เห็ดก่อแดงแกงหวานอีกแล้ว ดอกสวยๆอีกแล้วจ้า หลังแหล่อีกจ้าพี่น้องจ้า ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ก็ได้ ดอกนี้ก็ได้ นี่ก็ยังได้อยู่ ตัวนี้นิ่ม เอาอีกจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่อนงค์มาฟลุกเอาหม่องเดียว มื้อเช้านี่ว่ามันสิบ่ได้เห็ดนำเขาอยู่ ว่ามันสิได้ตั้งแต่เห็ดก่อหน่อยๆ นิดๆ มาพ้อเห็ดหลังแหล่หมู่เดียว เกือบเต็มกะต่า มาฟลุกจั่งใดบุนี่ เจอลูกฟลุก เบิดละบ่บาดนี้ ไปจ้า บาดนี้เบิดละ พากลับบ้านละจ้าบาดนี้ พุ้นน่ะ เต็มตาแล้ว กลับบ้านกันจ้าบาดนี้